โอ้
เอาปลาหยัง เอาปลาจำบ่ได้
นี่หอย เอามือตบมันนี่ สุดยอดกินกับ
สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทย และต่างประเทศด้วยเด้อ EP ต่อจาก EP ที่ 7 ที่แล้วที่หาปลาเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอุใด Channel ครับผมไปชมวิธีเอาปลากันเลยครับ ขอบคุณครับทุกการรับชมและทุกการติดตาม
บ่มี เมื่อกี้หลุดมือไปบักใหญ่ๆ เลย ถ้าเฮาบ่งมจังซี่ บ่เอาหญ้าขึ้นนี่บ่ได้กินมันดอกพี่น้อง เพราะว่ามันสิมาส้น คันเฮากวนทางพุ้น ทางบ่อนปลาใหญ่พุ้น ทางแบบนั้นมันสิมาส้น อันนี้เฮาสิมางมเอา สิเอาหญ้าขึ้นให้แล้วก็งมเอา เมื่อกี้ยังบุดเลย เดี๋ยว เดี๋ยว ไปนี่ หอย มาพี่น้อง นี่หอย เอามือตบมันนี่ สุดยอด กินกับน้ำจิ้ม ว้า คักปานหยังนี่ ได้แม่นี่ โอ้ย ใหญ่อีหลีเด้อ เฮ้ย มันว่าหอยปากกว้าง หอยปากกว้างพี่น้อง เฮ้ย
เชอรี่
เชอรี่ดิ บ่แม่นหอยปากกว้าง เอ้า คนละหอย หอยเชอรี่ อ๋อ หอยเชอรี่ เฮ้ย มันมีขี้ มันจะไปกินดอกนี่ นี่ ไหนมีอยู่ อ๋อ ปุ้ม มีอากาซะด้วย 59
ยังอากา
59 ปืน .38 โอ้ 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 โอ้
เออ เออ ยัง ยัง
บ่ต้องไปไกลปานนั้นดอก มาพี่น้องมา
เต็มเต็มตา
ต้องคอยตอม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 ทั้งเขามาทั้งแคมนี่เพื่อจะได้ปลาแต่มองก็มองใหญ่อยู่ นี่ พี่น้อง นี่ มานี่มานี่ นี่
โอ้โหปลานิล
ปลานิล
เอาปลาหยัง
โอ้
เขาก็จำบ่ได้คือกัน หลุด
โอ้หลุด หลุด
แล้วมันก็เข้าไปติดเองเลยเพราะ
หลุดหลุดออกไปนอกผมติ
เดี๋ยวมันคาเขา
ตายกู
พอไปเบิ่งพุ่นพุ่นพุ่นขยับติ๊กติ๊กติ๊กนะ
เอาไปเก็บเก็บตัวเลย
พ่อไล่ปลาอยู่นี่
เรื่องเอ็มอยู่นี่
เอาหุกอ่ะ เอานะแม่
มาพี่
ข้างหลัง
ท่านผู้ชมได้เห็นบ่นี่เห็นบ่น่ะ เรื่องเอ็มแฮมอยู่นี่นี่นี่ ว้าย ตายตายตายชีเป็นตัวเดียวนี่มั้ง
เอาคือได้ตัวน้อยจ้ะ
ฮะ
ตัวน้อย
ตัวน้อยจังนี่เดี๋ยวจับเอาได้นี่
จับเอา
เห็นบ่ตัวเดียวนี่ สองตัวนี่ตัวเดียวเหลืองคือเหลือง เหลืองคักอหลี เออ
จับเอาห้ามพลาด
หลายตัว
จักตัว
อีพ่ออีแม่กู
โอ้หางสีส้ม
โอ้
ไปคนเดี๋ยวค่อยเอาคอน
อุ้ยเห็นหอดเล็บ
มาเลยดีพี่น้องนี่ได้ตัวหนึงแล้วครับ ได้ตัวหนึงแล้วพี่น้องได้ตัวหนึงแล้ว ดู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 โอ้ยฮ้อนไหนก็ฮ้อน นี่เหลืองแหมเลย สีชมสีชมพูเนี่ยสีส้มมันออกที่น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 ี่ เหลืองแหมเลย ตัวหนึงละตัวหนึงละ เหลืองแหมเลยพี่น้อง
พากันไปนั่งร่มไป
ก็ถือว่าทุกอย่างได้ตามคาดหมาย ได้ปลาตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาทอง โอ้ย มันสิกินเป็นอยู่บ่ บ่กล้าสิกินส่ำใด <laughs> จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบใจเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ขอบใจแล้วก็ขอบคุณทางพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง และต่างประเทศนำพร้อมเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พี่น้อง
ขอขอบคุณทุกการติดตามและทุกการรับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากอุใด Channel เสนอครับผม ขอบคุณครับ